สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับวันนี้มีหลังเกมนะครับผมที่ไปเยือนซัลบวร์กเนาะที่ชนะมาได้ 2-1 นะครับผมมีอัปเดตอะไรมารอติดตามกันนะครับผมก่อนจะไปเริ่มนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้อัปเดตข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันนะครับผมโอเค ไปเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะก็เมื่อวานนะครับก็ ประมาณ เริ่มแข่งประมาณ 5:45 นะครับผมอันนี้เป็น line up นะครับผมผมขยายให้อีกนิดนึง โอเค อันนี้เป็น line up นะครับก็โกนะครับผมเป็นเกป้านะครับแล้วก็ แบ็ก3ตัวนะครับเป็นชาโลบาแล้วก็เตียโกซิบาแล้วก็คูคูเรยา <laughs> เดี๋ยวมาพูดถึงกันโอเค แล้วก็ที่น่าสนใจนะครับผมก็คือ วิงทั้ง2ตัวเนาะวิงซ้ายวิงขวานะครับวิงขวาเป็นพูลิซิชนะครับผมวิงซ้ายเป็นราฮีมสเตอร์ลิงนะครับแล้วก็ กลาง2ตัวจอร์จินโญ่นะครับแล้วก็โควาซิชนะเดี๋ยวแก้ผ้านะครับ <laughs> แล้วก็หน้า3ตัวนะครับเป็น กาลาเกอร์นะครับผมแล้วก็ฮาแวร์ตแล้วก็โอบาเมยองกาลาเกอร์นี่จะยืนต่ำกว่าฮาแวร์ตแล้วก็โอบานะเป็นตัว support ของทั้งของกองหน้า2ตัวนะครับ โอเค ไปว่ากันที่ไทม์ไลน์ก่อนเหมือนเดิมนะครับ จริงๆเนี่ยก็ มีอะไรให้พูดถึงเยอะนะครับผมเปิดค้างไว้ที่รูปนี้แล้วกันนะนาทีที่2นะครับ หลังเศร้าบวกเนี่ยหม่งพลาดนะแล้วก็ฮาแวร์ตเนี่ย เข้าถึงบอลก่อนนะแต่จังหวะนั้นเนี่ยมันไปปะทะกับ ฟิลิปเคิร์นนะครับผมของโกของฝั่งตรงข้ามเนาะก็เลย ถึงฮาแวร์ตจะถึงบอลเร็วกว่าแต่สุดท้ายมันปะทะกันแล้วโกเจ็บเนี่ยมันก็ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ถ้าเป็นจังหวะ 50-50 แบบนี้เนี่ยยังไงเนี่ยกรรมการเนี่ยเขาจะ save ผู้รักษาประตูก่อนอยู่แล้วเนาะเผื่อใครมีคำถามว่าเอ้ยทำไมมันไม่จุดโทษหรืออะไรนะครับมันเข้าปะทะค่อนข้างหนักเนาะแล้วก็ นาทีที่5กาลาเกอร์ได้ปั๊มบอลนะครับผมแล้วก็ส่งให้โอบานะได้เกี่ยวบอลเล่นไม่ได้นะครับผมจริงๆเนี่ย ระหว่างที่ดูไปเนี่ยบอลโซนหลังของเราอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันเล่นได้แบบใจเย็นดีนะครับแล้วก็ ไม่โลกอ่ะใช้คำว่าไม่โลกแล้วกันเนาะทั้งเกป้าซิลบาจอร์จินโญ่เงี้ยพอบอลอยู่ที่ตัวแล้วก็รู้สึกดูง่ายแล้วก็ไม่รีบร้อน ก็ ถ้าเป็นอย่างที่บอกถ้าเป็นเมนดี้หรืออะไรเงี้ยก็จะโลกแล้วก็อาจจะเสียประตูได้นะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ระหว่างดูไปแล้วเกิดแบบเห็นขึ้นมานะโอเคแล้วก็ นาทีที่9นะครับผมเกป้าเนี่ยส่งบอลไม่ดีแล้วก็ โดนตัดเนาะเกือบซวยเกือบโดนยิงนะครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็ ซาบวกเนี่ยต้นเกมเนี่ยบีบสูงมากนะครับบีบสูงแบบบีบสูงจนโหเหนื่อยแทนเลยนะครับผมแล้วก็ นาทีที่13นะกาลาเกอร์เนี่ยพาบอลขึ้นหน้านะครับสวยนะแต่ถูกสกัดนะแบบที่เขาพักอกแล้วก็แบบถูกสกัดไว้นะเป็นเล่นต่อไม่ได้นะครับผมแล้วก็ นาทีที่15นะครับซูซิตได้ยิงนะแต่ข้ามคานจริงๆจังหวะนี้เนี่ยเขาก็ พาบอลขึ้นมาเนาะแต่ก็จริงๆใช้เวลาอีกนิดนึงก็ได้นะครับผมมันอันนี้ผมว่ามันรีบยิงไปหน่อยมันเลยไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ก็เลยทำให้ยิงข้ามคานไปจนมาในตามรูปนะครับผมนาทีที่23นะดูดิเซ็งกัน 4-5 ตัวเลยนะครับกองหลังซาวบวกเนาะก็ เป็นนาทีที่23นะครับผมโควาซิชเนี่ยแป้เฉือนๆต้องหัวกะโหลกเข้าไปนะครับผมอันนี้เป็นจังหวะที่มันคุกคิกเข้ามาเนาะฝั่งขวาพยายามส่งบอลเข้ามาแล้วก็น่าจะเป็นกาลาเกอร์มั้งส่งเข้ามานะครับผมแล้วก็ กาลาเกอร์หรือพูลิซิตประมาณนี้แล้วก็บอลมาถึงฮาแวร์ตก็พยายามจะเล่นนะครับแต่ก็โดนกองหลังของซาวบวกเนี่ย สกัดนะแล้วก็บอลเนี่ยมาเข้าทางพูลิซิตเอ้ยเข้าทางโควาซิต <laughs> อะไรวะเนี่ยมาเข้าทางโควาซิตแล้วก็โควาซิตก็แปเฉือนๆเข้าไปนะครับผมไปทาง ฝั่งขวาของผู้รักษาประตูก็เข้าไปนะครับเขาบอกว่า ประตูนี้เนี่ยมีค่า XG อยู่ที่ 0.07 เท่านั้นเองนะครับผมคือให้ยิงอีกทีอาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับ แล้วก็มานาทีที่ 24 นะกาลาเกอร์ได้ปั่นนะแต่ก็โดนสกัดออกไปนะครับผม แล้วก็นาที 25 โอบาได้หม่งสะบัดนะแต่ก็ ถูกฟิลิปเคิร์นนะครับปัดไว้ได้นะแล้วก็นาทีที่ 30 นะครับฮาแวร์ตกับสเตอร์ลิงเนี่ยก็มีสลับตำแหน่งกันอย่างที่บอกไปสเตอร์ลิงอ่ะ มัน ผมรู้สึกว่าเสียของนะเอาไปยืนวิงซ้ายอ่ะแต่พอเขาสลับกับฮาแวร์ตเนาะฮาแวร์ตก็มีอิสระในการเล่นมากขึ้นแล้วก็สเตอร์ลิงเนี่ยพอหลังจากสลับตำแหน่งกับฮาแวร์ตก็สร้างโอกาสสวยๆได้เยอะนะครับแบบสร้างโอกาสทองให้เพื่อนได้ประมาณครั้งสองครั้งนะเท่าที่เห็นนะครับผม แล้วก็นาที 25 นะครับ โทษทีนาทีที่ 31เนาะก็มีจังหวะนึงสวยมากแก้ press กันแบบ สวยมากนะครับผมก็แล้วก็โหไล่เป็นคนไม่น่าทันอ่ะก็น่าจะเป็นสเตอร์ลิง จอยินโยส่งให้สเตอร์ลิงสเตอร์ลิงส่งให้โควาซิชโควาซิชปาดไปให้ฮาแวร์ตโล่งๆอ่ะแล้วมันมีโหตอนนั้นเหมือน ตัวรุกเรา3ตัวฮาแวร์ตสเตอร์ลิงโอบาเนาะแล้วก็ ฮาแวร์ตเนี่ยก็ใจกว้างนะเปิดไปให้โอบาแล้วก็ โอบาเนี่ยยิงไม่เข้า โคตรน่าเสียดายเลยถ้าเป็นจังหวะนี้ผมว่าลุ้นประตูสวยได้เลยนะครับผมก็ อย่างที่บอกไม่ผ่านฟิลิปเคิร์นอีกแล้วเมื่อวานเนี่ยโอบาเนี่ยมีโอกาส ยิงประมาณ6ครั้งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ6ครั้งแล้วก็เข้ากรอบ5ครั้งนะครับแต่ก็ไม่ผ่านเคิร์น สักลูกเลยนะเดี๋ยวเล่าไปเรื่อยๆนะตามไทม์ไลน์นะครับจะเห็นว่าโอบาเนี่ยมีโอกาสได้ยิงมากโดยเฉพาะครึ่งแรกนะ โอเค นาทีที่34โอกาฟอร์ได้ยิงบ้างนะครับอันนี้เป็นกองหน้าฝั่งซาวบวกนะแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับเข้ามือเกป้านะแล้วก็ นาทีที่35นะครับฮาแวร์ตได้มงกดเนาะแต่เบาไปหน่อยน่าจะเป็นโอกาสจ่าๆของฮาแวร์ตนะในเกมเมื่อวานตอนนาทีที่35นะครับผม ก็ตอนนาที35เนี่ย ก็มีกราฟิกขึ้นมาเนาะบอกว่าเชลซีเนี่ยยิงเข้ากรอบ5ครั้งนะครับผม เอ้ยยิงมีโอกาสยิงทั้งหมด5ครั้งเข้ากรอบ4ครั้งนะครับ โอเค นาทีที่39เคียร์กาดก็ได้ยิงนะแต่ไม่ตรงกรอบนะครับนาทีที่40เนี่ยก็ เชลซีครองบอลอยู่ 75% ต่อ 25 เลยนะแล้วก็ นาทีที่13ทำเกมสวยมากนะครับแต่ก็ มันเป็นจังหวะที่ สเตอร์ลิงเนี่ยได้บอลอยู่แถวๆหัวกะโหลกแล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยโหมี3ตัวเลยนะครับที่หลุดเข้าไป ในกรอบเขตโทษ ของซาวบวกนะมีฮาแวร์ตมีโควาซิชนะครับแล้วก็โอบาเป็นตัวสุดท้ายคือฮาแวร์ตกับ โควาซิชเนี่ยหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้วมันเขาเรียกหลุด เขาล้ำหน้าไปแล้วแล้วพอส่งไปเนี่ยมันคือโอบาแต่โอบาวิ่งมาช้าก็เลยทำอะไรไม่ได้นะครับจังหวะนั้นก็เลยไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะเข้ามือผู้รักษาประตูสบายนะครับ แล้วพออย่างที่บอกพอในจังหวะเนี่ยมันให้เห็นว่า โควาซิชอ่ะ มันเข้าไปในกรอบเขตโทษเยอะกว่าสมัยทูเคิลอีกนะหมายถึงว่าดูมีจังหวะดูมี step อะไรที่แบบ ให้เข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อช่วยแนวรุกตัวอื่นด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปสเตอร์ลิงสลับตำแหน่งแล้วเนี่ยสร้างโอกาสทองได้2ครั้งเลยนะแล้วก็นาทีที่ 45+1 นะครับผมก็สเตอร์ลิงเนี่ยส่งให้โอบานะแต่ก็ยิงไม่เข้า ฟิลิปเคิร์นนะครับฟิลิปเคิร์นก็ปัดไปได้นะครับผมก็ครึ่งแรกก็ประมาณนี้นะ ลูกต่อไปเป็นยังไง โอเคไปที่ครึ่งหลังนะครับ ครึ่งหลังเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่า เดี๋ยวไล่ไทม์ไลน์ก่อนแล้วกันนะ46นะครับผมนาทีที่46เนาะบอลโดนมือโควาซิชนะแต่ก็ <coughs> โทษทีกรรมการเนี่ยไม่ให้ VAR นะครับก็ไม่ให้จุดโทษเนาะ VAR เช็คแล้วด้วยนะครับก็ไม่มีอะไรนะ นาทีที่48ซาวบวกอันนี้ก็ได้เร็วนะ นาทีที่48เนี่ยซาวบวกมาได้ ประตูนะครับผมจากอามาดูเนาะก็ แบ็กซ้ายของเขานะครับก็ได้จังหวะบอล มาทางฝั่งซ้ายแล้วก็เปิดหนีหมดเลยอะเปิดหนีชาโลบาเปิดหนีคูคูเรย่านะครับผมก็ไปเข้า เท้าอามาดูนะแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับก็ อย่างที่บอกก็คูคูเรย่าเนี่ย ผมว่านัดนี้เขา ถามว่าเล่นดีไหมก็เล่นดีนะเข้าปะทะเข้าถึงบอลก่อนเข้าถึงบอลเร็วเนี่ยแต่จังหวะนี้มันพลาดนิดเดียวอาจจะเป็นจังหวะพลาดจังหวะเดียวก็ได้นะครับเลยทำให้เสียประตูนะก็ แล้วหลังจากนั้นอ่ะโห ซัลบวร์กก็กดดันเรื่อยๆเลยนะครับผมก็เหมือนได้ใจเนาะแล้วก็มาทีที่51นะโอบาเนี่ย ก็โดนเคิร์นเซฟอีกแล้วนะครับผมนาทีที่52จอร์จินโญ่ได้โหม่งจะเตะมุมนะแต่ก็โดนเคลียร์บนเส้นนะครับก็ไม่มีอะไรนะแล้วก็ ผมรู้สึกว่าเท่าที่ดูมาเนี่ยจนมาถึงนาทีที่52เนี่ยฮาแวร์ตเนี่ย ขึ้นเอาชนะลูกโหม่งได้เยอะมากเลยนะรู้สึกว่าแบบพอบอลมาถึงเขาแบบด้วยส่วนสูงได้แหละโหม่งไปก็ ส่งให้เพื่อนได้เก็บกินได้หมดนะครับผมแล้วก็ เนี่ยจังหวะเนี้ย ก่อนจะมาถึงในรูปนะครับผม พูลิซิชแม่งหายไปเลยอ่ะ หายไปแบบ หายไป จะไม่แบบเขาเรียกนะไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยเนาะ ประมาณนั้นแล้วก็ อ่ะ พอ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแม่งหายไปไหนวะแล้วพอ54เนี่ยก็ โผล่มาเลยนะครับได้หลุดไปนะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะก็ยิงไม่ได้ยิงนะครับผมก็ได้ยิงแต่เบาเนาะ แล้วก็ ก็ยิ่งรู้สึกว่าสเตอร์ลิงเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งเสียของนะพอมันถึงนาทีที่58เนาะจนนาทีที่63ตามรูปเลยนะครับผมพูลิซิชเนี่ยเลี้ยงกินตัว ผู้เล่นของซาบวกมาได้3ตัวนะครับก็คือจังหวะนี้แหละเนาะแล้วก็ส่งให้คายฮาแวร์ตนะครับผมที่ยืนอยู่ตรงหัวกะโหลกพอดีเป๊ะเลย แล้วก็ปั่นเข้าไปสามเหลี่ยมแบบสามเหลี่ยมเลยแล้วก็แบบเช็ดคานเข้าไปแบบ ฟิลิปเคิร์นก็ หมดสิทธิ์เซฟนะครับผมจริงๆทั้ง2ลูกเนี่ยทั้งของโควาซิชแล้วก็ของฮาแวร์ตเนี่ยก็ ถ้าไปดู react ย้อนหลังนะ โกของเขาเนี่ยเคิร์นเนี่ยก็คือ แบบเซฟด้วยสายตาใช้คำนี้แล้วกันเซฟด้วยสายตาอย่างเดียวเลยนะครับผมก็เป็นจังหวะที่เป็นลูกบอลที่เหนือความคาดหมายแล้วกันนะผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับก็ ฮาแวร์ตยิงเข้าไปนะครับผมอย่างเฟี้ยวเลยนะโอเคแล้วก็ นาทีที่66นะครับเกป้าก็ได้เซฟลูกบอลเล่เนาะแต่ก็เบานะครับรับสบายนะนาทีที่67เกป้าก็เซฟลูกยิงเซสโก้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนโควาซิชออกนะครับผมแล้วก็ เป็นลอฟซาชีกลงมานะครับนาทีที่68ก็เกป้าก็ออกมาปัดแต่ไม่โดนเนาะก็ซิลบาเนี่ยมาเคลียร์บนเส้นนะครับผมจริงๆไม่ได้ถึงกับเส้นมาอ่านบอลอ่านทางบอลแล้วว่าบอลมันน่าจะตกมาก็ไปยืนอยู่ หน้าปากประตูนะครับผมแล้วก็เคลียร์บอลออกไปนะ นาทีที่68เนี่ยก็ครองบอล66-34นะเชลซี66นะครับผม นาที73นะฮาแวร์ตก็ เปิดเข้าไปนะก็ยิงไม่โดนนะครับกาลาเกอร์เนี่ยได้วอลเล่นะก็โดนสกัดนะครับผมแล้วก็นาทีต่อมา74เนี่ย โอบาพูลิซิตออกนะครับแล้วก็เป็นเดฟกับโบย่าลงมานะก็เปลี่ยนมาเล่น 4-3-3 นะกาลาเกอร์เนี่ยก็ไปเล่นเป็นตัวรุกฝั่งขวานะครับ แล้วก็มาทีที่82นะ ซิลวาโดนหนุนซิมิก อันนี้เนี่ยแม่งไม่ควรเล่นเลยอะ เอารูปมาปะวะไม่น่าจะเอามา ไม่มีโอเคก็ซิลบาเนี่ยโดนซิมิกหนุนนะครับผมแล้วก็จริงๆผมว่าเล่นไม่รู้เรื่องอะนักเตะอายุน้อยคือ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนตอนที่เขาได้ 1-1 เนี่ย จังหวะอะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มมาเหมือนเขาได้ใจใช่ไหมแต่พอเป็นลูกที่ฮาแวร์ตยิงเข้าไปอ่ะ ยิงเข้าไป 2-1 อ่ะมันให้เขาแบบเหมือนใจฝ่อไปเลยประมาณนั้นเนาะแล้วก็นักเตะของซาลบวกเนี่ยอายุน้อยนะค่าเฉลี่ยถ้าผมจำฟังเมื่อวานน่าจะ23ประมาณเนี้ยแล้วก็ พอเล่นแบบ พอใจมันไม่ได้ก็เลยเริ่มเล่นหนักเริ่มเล่นหนุนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องของประสบการณ์ไปเนาะแต่ก็ โหไม่สงสารลุงเลยอะลุง38แล้วอะแล้วก็แบบไปหนุนเขาเอาหัวลงอย่างเงี้ยดีไม่เจ็บนะครับผมก็ จังหวะนั้นก็ไปนะครับแล้วก็นาทีที่86นะเกป้าได้เซฟนะแต่ก็คูคูเรย่าก็เซฟแล้วอะแล้วบอลแม่งแบบคือตะคุบอีกอันนึงก็คือเล่นได้คูคูเรย่ามาจากไหนมันเคียวไปเลยนะครับ ไปลกไปลนซะแล้วนะ <laughs> ก็ นั่นแหละก็เป็นจังหวะนั้นไปนะครับ จริงๆเนี่ย เกมนี้เนี่ย เริ่มเห็นจุดอ่อนบางอย่างของเกป้านะก็คือพอเจอแบบบอลโด่งๆแล้วเขาต้องออกไปตัดบอลกลางอากาศเนี่ยก็เป๋เหมือนกันเล่นยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าเกป้าเนี่ยก็เป็นโกที่ไม่ได้สูงนะสูง187ประมาณนี้มั้ง ก็ แต่ถ้าเป็นลูกที่แบบ กินแบบเดียวๆอ่านถ้าในจังหวะนี้นะหรือเป็นลูกที่แบบอ่านเกมหรืออะไรเงี้ยเกป้าเนี่ยกินขาดเอาสบายอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็ถ้าเป็นลูกที่แบบต้องออกมาตัดบอลกลางอากาศเนี่ยก็ ไม่ค่อยชนะเท่าไหร่ 50-50 ละกันเนาะประมาณนั้นนะครับ แล้วนาทีที่87นะกาลาเกอร์เซอร์ลิงออกนะครับเป็นเมาส์กับซีเยกลงมานะ แล้วก็นาทีที่89นะครับเกป้าเนี่ยชกบอลกลางอากาศนะแล้วก็ต่อได้เซฟด้วยจังหวะนี้ก็สวยอยู่เหมือนกัน แล้วก็นาทีที่90บวก1นะครับเกป้าเนี่ยโดนใบเหลืองเนาะเพราะ ไปขึ้นแทนซิลบาโดนหนุนนะครับจำไม่ได้น่าจะเป็นซิมิกคนเดิมมั้งไปหนุนนะครับเกป้าก็ขึ้นแล้วก็โดนใบเหลืองไปแล้วก็นาทีที่90บวก4นะซอจินโญ่ได้ยิงแต่ก็เบาไปเข้ามือเขินนะครับก็ไม่มีอะไรหลังจากนั้นก็เชลซีก็ชนะ ไปที่1-2นะไปชนะซาลบวกถึงบ้านได้เลยนะก็ทำให้ ตอนนี้เนี่ยเชลซีก็อยู่อันดับ1แล้วก็การันตีเข้ารอบแล้วเรียบร้อย นะครับก็ ไปลุ้น ตัวต่อไปก็ซาลบวกก็จะไปลุ้นกับมิลานนะซาลบวกก็จะไปเยือนมิลานนะครับก็ซาลบวกจะชนะจะเข้ารอบได้ก็คือต้องชนะมิลานในบ้านเท่านั้นนะแต่ส่วนมิลานเนี่ยไม่แพ้ก็คือเข้ารอบได้เหมือนกันนะครับ ส่วนถ้า นัดต่อไปเชลซีแพ้เนาะเชลซีแพ้ ซาเกร็บนะครับผมก็ ก็ แล้วก็ถ้ามิลานชนะเนี่ย เชลซีก็ยังจะเป็นที่1อยู่เนาะเพราะว่า head to head ดีกว่าเอซีมิลานแล้วก็บวกประตูได้เสียที่มิลานต้องยิง8ลูกอ่ะ ถึงจะยิงแบบ9ลูกอะไรเงี้ยถึงจะนำเชลซีขึ้นไปนะก็ยังไงเชลซีก็น่าจะเป็นแชมป์กลุ่มของแมตช์นี้อยู่แล้วนะครับผมโอเค ไปดูสัมภาษณ์หลังเกมหน่อยนะครับ โอเคนัดนี้จอร์จินโญ่ได้ Man of the Match ด้วยนะแต่แม่งงงมากแบบมีสถิติของนักเตะหลายคนเยอะมากแต่ไม่มีสถิติของจอร์จินโญ่นะครับผมแต่ก็เมื่อวานก็ควบคุมเกมได้ดีคุม tempo ของเกมได้ดีนะครับผมอย่างที่บอกมีโดน press โดนอะไรมาอย่างเงี้ยจอร์จินโญ่ก็ทำให้มันง่ายอันนี้คือสิ่งที่เห็นในเกมของเมื่อวานกับจอร์จินโญ่นะครับ โอเค อ่ะไปถึงสัมภาษณ์หลังเกมหน่อยนะ โอเคพอตเตอร์นะครับให้สัมภาษณ์หลังเกมเขาบอกว่ามันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากนะครับของนักเตะของเราเนาะมันต้องใช้ความกล้าหาญมากๆเลยเพื่อ เขาอะไรเพื่อสู้กับบรรยากาศที่รุนแรงแบบนี้นะเขาบอกว่าทีมเราเนี่ยก็ควบคุมแรงกดดันนั้นได้ดีนะครับ เขาบอกว่าเรารู้สึกผิดหวังนิดหน่อยนะที่ทำได้แค่ประตูเดียวในครึ่งแรกนะครับผมแล้วก็ความผิดพลาดแล้วก็ความผิดพลาดแค่ครั้งเดียวเนี่ยส่งผลให้เราเสียประตูเลยนะ แล้วก็ มันก็สามารถเกิดขึ้นได้ในเกมระดับนี้นะครับผมแต่เราก็ตอบสนองกลับ ได้ดีนะครับโอเค เขาบอกว่าการที่ให้สเตอร์ลิงแล้วก็พูลิซิชเนี่ยไปยืนเป็นวิงขวาเนี่ยเขาบอกมันไปยืนเป็นการยืนในพื้นที่ที่ดีนะครับผมและความจริงเนี่ย มันทำให้พวกเขาเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเพราะมันเล่นในแนวกว้างนะครับผมแล้วก็ ทำให้กาลาเกอร์แล้วก็ฮาแวร์ตเนี่ย เข้าไปในโซนพื้นที่อันตรายได้นะครับผมแล้วก็ เราควรทำประตู ได้มากกว่า1ลูกในครึ่งแรกนะแล้วก็มีพูดถึงประตูของฮาแวร์ตด้วยนะครับเขาบอกว่ามันน่าตื่นเต้นนะมันน่าตื่นตาตื่นใจมากเลยอ่ะ มันทำให้งานของผมง่ายขึ้นเยอะนะครับผมแล้วก็เมื่อพวกเราทำได้นะมันยอดเยี่ยมมากสำหรับเขานะและผมก็พอใจสุดๆไปเลยนะครับ เขาบอกว่าเขาต่อสู้และพยายามอย่างดีที่สุดนะครับแล้วก็สำหรับเขาเนี่ยการทำประตูนั้นเนี่ยจะช่วยให้เขา ผ่านมันมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะก็คือก่อนหน้านี้ก็ ฟอร์มไม่ค่อยดีแต่พอยิงลูกนี้ไปก็หวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของฮาแวร์ตในที่เหลือของฤดูกาลละกันนะครับ แล้วก็มีพูดถึงโควาซิชเนาะว่าทำไมโควาซิชถึงถูกเปลี่ยนออกเนาะก็บอกว่า เขามีอาการตึงนิดหน่อยแถวๆน่องนะครับผมแล้วก็ผมหวังว่ามันจะไม่ ร้ายแรงขนาดนั้นก็เดี๋ยวมารอดูกันนะว่าโควาซิชจะเป็นยังไงอย่าเจ็บอย่าเจ็บช่วงนี้กำลังเล่นดีเลยนะโควาซิชนะครับ โอเค ไปดูหลังเกมกันหน่อย stat นะครับผม หลังเกมนะก็ซัลบวกนะเล่นกับทีมจากอังกฤษ8ครั้ง8เกมนะครับไม่ชนะเลย เนาะก็ เจอใครมามั่งใน4ทีมนะ8เกมนะครับมีแบล็กเบิร์นนะครับแล้วก็แมนซิตี้ลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีนะครับไม่ชนะเลยนะก็ ตามสถิติกันต่อไปนะว่าถ้าเจอทีมจากอังกฤษในอนาคตจะชนะได้หรือเปล่านะครับจาก FC ซัลบวร์กเนาะ แล้วก็พอตเตอร์นะครับมีสถิติสวยๆเนาะก็คือ โทษทีเป็นสถิติของพูลิซิชนะครับ ดูพูลิซิชขึ้นมาหน่อยสิ โอเค เขาบอกว่านับตั้งแต่พอตเตอร์เข้ามาคุมทีมเชลซีนะครับพูลิซิชเนี่ยมีส่วนร่วมกับประตูของเชลซีไปแล้ว3ลูกนะครับผมยิง1ลูกแล้วก็แอสซิสต์2ลูกนะครับ ดีใจด้วยก็อย่างที่บอกเริ่มกลับมาแต่ตอนเมื่อวานมึงหายเลย <laughs> ก็แต่ก็อย่างที่บอกก็เรียกฟอร์มของตัวเองกลับมาได้เรื่อยๆเมื่อวานการเลี้ยงกินตัว3ตัวเนี่ยไม่ได้เห็นแบบนี้กับพูลิซิชมานานมากนะครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีเหมือนกันของพูลิซิชเนาะ โอเค ไปว่ากันที่คนนี้หน่อยนะครับผมมาเตโอโควาซิชเนาะเมื่อวานนะครับ จ่ายบอลสำเร็จ 86% สัมผัสบอลทั้งหมด56ครั้งเนาะแล้วก็ ดวลตัวต่อตัวเนาะชนะ4จาก5ครั้งนะครับผมแล้วก็ จ่ายบอลยาว สำเร็จ4จาก5ครั้งนะจ่าย key pass ได้1ครั้งแล้วก็ชนะ tackle 1ครั้งนะครับผมแล้วก็มีโอกาสยิง1ครั้งแล้วก็เป็นประตู1ประตู ฟอร์มสวยนะครับผม กับโควาซิชเนาะแล้วก็ลูกของโควาซิชเมื่อวานเนี่ย เป็นประตูที่5ที่เขาทำให้กับเชลซีนะครับผมก็ประตูล่าสุดที่เขาทำได้เนี่ยก็คือเกมที่ยิงลิเวอร์พูลนะครับในฤดูกาลที่แล้วนะก็ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับผม เขาบอกโควาซิชเนี่ยเป็นนักเตะคนที่2เท่านั้นนะที่ทำประตู 5 ประตูนะครับในแชมเปี้ยนลีกเนาะ ภายใต้ผู้จัดการทีมที่ ต่างกันทั้งหมด5ลูกเลยนะก็ มีสมัยเยอซิตนะครับผมตอนที่ยังไม่ได้ย้ายมา อังกฤษนะก็มี สมัยเบนิเตสสมัยซีดานนะสมัยลัมพาร์ดสมัยพอตเตอร์นะครับผมอันนี้ที่เขายิงได้นะ โอเคแล้วก็คนก่อนหน้าเนี่ยก็ไม่ใช่ใครนะก็คือลูก้าโมดริชรุ่นพี่นะครับผมที่ทำได้ให้กับเรดแนปสมัยสเปอร์นะครับผมมูรินโญ่นะครับผมแล้วก็ อันเชลอตติแล้วก็เบนิเตสแล้วก็ซีดาน ประมาณนั้นก็จะมีช่วงเบนิเตสกับซีดานนะที่เขาอยู่ทีมเดียวกันนะครับผมโอเค โควาซิชผ่านไปนะต่อไปคือพี่ใหญ่ของเรานะครับผม เตียโกซิลวานะครับ เมื่อวานสัมผัสบอลไปทั้งหมด105ครั้งเนาะจ่ายบอลสำเร็จ89ครั้งเนาะแล้วก็ ดวลตัวต่อตัวชนะหมดทั้ง4ครั้งเนาะเคลียร์ไป4ครั้งนะครับผมแล้วก็บล็อกลูกยิง3ครั้งเนาะแล้วก็จ่ายบอลยาวสำเร็จ3ครั้ง ดวลกลางอากาศชนะ2จาก3ครั้งนะครับผมแล้วก็ แท็กเกิลชนะ2ครั้งนะแล้วก็ เคลียร์ประตูที่บอกไปเมื่อกี้เนาะก็คืออ่านเกมแล้วก็เคลียร์จากปากประตูได้1ครั้งเนาะ ก็ แข็งแกร่งนะแล้วก็ยังไว้ใจได้เสมอนะครับสำหรับพี่ใหญ่เตียโกซิลบานะครับ ไปดูผู้ทำประตูชัยหน่อย คายฮาแวร์ตนะครับผมเมื่อวานนะ ก็จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายทั้งหมด17ครั้งนะ แล้วก็ดวลชนะทั้งหมด7ครั้งเนาะแล้วก็ ชนะลูกโหม่ง4ครั้งนะครับผมแล้วก็เอาบอลกลับมาครอบครองได้3ครั้งมีจังหวะยิง2ครั้งเนาะแล้วก็เรียกฟาวล์ได้1ครั้ง แล้วก็สร้างโอกาสทองได้1ครั้งแล้วก็1ประตูนะครับผม1ประตูที่ยิงได้เนี่ยก็ค่า XG เนี่ย expected goal อยู่ที่ 0.34 นะครับผมก็อย่างที่บอกของโควาซิชน้อยกว่าเนาะเป็น 0.07 นะครับผมก็อย่างที่บอก ประตูที่ยิงได้เป็นประตูที่เหนือความคาดหมายแล้วก็สวยๆทั้ง2ลูกเลยนะก็ยินดีด้วยนะครับผมไคฮาแวร์ตนะ โอเคมีอะไรเพิ่มอีกนะมีสัมผัสบอลอีก64ครั้งด้วยนะฮาแวร์ตนะครับผมผ่านบอล24ครั้งด้วยนะโอเค อ่ะคนต่อไป คอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับ เมื่อวานนะ จ่ายบอลสำเร็จทั้งหมด 86% นะครับสัมผัสบอล64ครั้งแล้วก็ดวลชนะนะครับดวลชนะ7ครั้งนะแล้วก็ ครอสบอลสำเร็จ4จาก5ครั้งเนาะแล้วก็ จ่าย key pass ทั้งหมด3ครั้งนะแล้วก็ผ่านบอลสำเร็จ 100% ผ่านบอลยาวสำเร็จ 100% นะครับผมแล้วก็เลี้ยงผ่าน2จาก3ครั้งนะแล้วก็สร้างโอกาสทองได้1ครั้งนะก็ ทำผลงานได้ดีต่อเนื่องเมื่อวานเขาพูดด้วยนะว่าการที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของเขาเลยนะครับผมก็เมื่อวานก็ทำผลงานได้ดีนะโดดเด่นนะครับผมแล้วก็ ในช่วงครึ่งแรกก็สร้างผลงานได้ดีแล้วก็สร้างโอกาสดีๆให้กับเพื่อนได้เยอะเหมือนกันนะเจ้าหนูคอนเนอร์กาลาเกอร์กับบทบาทหน้าต่ำนะครับผมที่ตัวเองถนัดด้วยแหละ โอเค มาถึงพระเอกหน่อยนะคนสุดท้ายนะครับผมเกรแฮมพอตเตอร์ นะครับ พาทีม จากที่โหล่ขึ้นมาเข้ารอบนะครับผมใน จาก1แต้มมาเป็น10แต้มนะก็ผ่านเข้ารอบไปอย่างสวยงามนะครับผมเกรแฮมพอตเตอร์นะก็ ตอนนี้เนี่ยสถิติเนี่ยก็คือ เกรแฮมพอตเตอร์เนี่ย คุมเป็นผู้จัดการทีมชาวอังกฤษคนที่2นะที่ ไม่แพ้ใครเลยนะจาก9เกมจาก9เกมล่าสุดนะครับผมก็เป็น โค้ช ชาวอังกฤษคนที่2นะครับผมที่คุมเชลซีนะแล้วก็ไม่แพ้เลยใน9นัดแรกที่คุมนะครับผมก็ต่อจากวิลเลียมเลวิสนะครับผมในปี1906ถึง1907เลยพยายามจะไปหารูปมาให้แล้วอะ มันไม่มีจริงๆมันเก่ามากจริงๆนะครับลองไป search ดูนะวิลเลียมเลวิสนะครับผมก็จะเป็นรูปแบบขาวดำขาวดำเลยอะ แถวๆนั้นนะครับแล้วก็ พอตเตอร์ ผลงานเป็นยังไงนะครับผมก็ ชนะ6นะจาก9เกมชนะ6แล้วก็เสมอ3นะครับยิงได้15ลูกเสีย4ประตูนะก็โดดเด่นนะครับผมแล้วก็ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะทั้งพอตเตอร์นะแล้วก็เชลซีนะครับผม เป็นคิดเห็นยังไงนะก็โหยาวเหมือนกันนะเกือบครึ่งชั่วโมงก็ คิดเห็นยังไงนะครับผมกับฟอร์มเมื่อวานนะก็มาแชร์คุยกันนะครับผมก็เมื่อวันนี้ก็ วันนี้ไทม์ไลน์ในเกมก็ค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะเมื่อวานก็ดูแล้วก็ตั้งใจมาเล่าให้ฟังนะครับผมก็คิดเห็นยังไงทั้งเรื่องของฟอร์มการเล่นเมื่อวานนะแล้วก็ ชอบลูกยิงลูกไหนโควาซิชหรือว่าฮาแวร์ตนะครับผมอยากคิดยังไงกับฟอร์มพี่ใหญ่นะเตียโกซิลบาจอร์จินโญ่นะกาลาเกอร์อีกนะสเตอร์ลิงคิดว่ายังไง เอาไปเล่นวิงแบ็กเสียของไหมนะแล้วก็พูลิซิชคิดว่ายังกลับมาแล้วหรือยังมาแชร์กันนะครับแล้วก็แกรมพอตเตอร์ คิดว่าตอนนี้เข้าที่เข้าทางแล้วหรือยังนะมาแชร์กันได้มาแชร์ความเห็นกันได้นะครับรออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะโอเคนะครับเหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยว ถ้าไม่ติดอะไรเดี๋ยวตอนค่ำๆเหมือนเดิมน่าจะมีข่าวค่ำมาให้นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก่อนจะจากกันไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวมารอติดตามกันวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ บาย